นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาพูดถึงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กับค่าลดหย่อนภาษีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปดูกันเลยค่ะ
เงินได้พึงประเมิน แปด ประเภท ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง ถึงวงเล็บ แปด มาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง เงินเดือน เบี้ยเลี้ยง โบนัส วงเล็บ สอง ค่าธรรมเนียม ค่านายหน้า วงเล็บ สาม รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ เงินได้พึงประเมิน ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง ถึงวงเล็บ สาม หักค่าใช้จ่ายได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ รายได้จากดอกเบี้ยและเงินปันผล หักค่าใช้จ่ายไม่ได้ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ ห้า รายได้จากค่าเช่าทรัพย์สิน บ้าน รถยนต์ หักค่าใช้จ่ายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ หก กลุ่มวิชาชีพอิสระ แพทย์ วิศวะ สถาปัตย์ บัญชี นักแสดง หักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มวิชาชีพอิสระนอกเหนือจากนี้ หักค่าใช้จ่ายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด รับเหมาก่อสร้าง หักค่าใช้จ่ายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด เป็นเงินได้พึงประเมินนอกเหนือจากวงเล็บ หนึ่ง ถึงวงเล็บ เจ็ด พวกรับจ้างทำของ หรืออาชีพบริการทุกประเภท หักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นการคิดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ มีอยู่ สอง วิธีคือ การคำนวณจากรายได้สุทธิแบบขั้นบันได ศูนย์ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้กับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ หนึ่ง ถึงประเภทที่ แปด และวิธีการคำนวณแบบเหมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้กับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ สอง ถึงประเภทที่ แปด ค่ะ วิธีการคำนวณจากรายได้สุทธิแบบขั้นบันได ศูนย์ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะคำนวณได้จากเงินได้พึงประเมินลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อนเท่ากับเงินได้สุทธิ จากนั้นนำเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษีก้าวหน้าจะเท่ากับเงินภาษีที่ต้องจ่ายค่ะ ต่อไปจะพูดถึงอัตราภาษีแบบก้าวหน้าหรือแบบขั้นบันไดของเงินได้สุทธิ เริ่มจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรก จะได้รับการยกเว้นอัตราภาษี หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง สามแสน บาท จะได้รับอัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ สามแสนหนึ่ง บาทถึง ห้าแสน บาท จะได้รับอัตราภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสนหนึ่ง บาทถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับอัตราภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งล้านบาท จะได้รับอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านหนึ่ง บาทถึง สองล้านบาท จะได้รับอัตราภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองล้านหนึ่ง บาทถึง ห้าล้านบาท จะได้รับอัตราภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งแต่ ห้าล้านหนึ่ง บาทขึ้นไป จะได้รับอัตราภาษี สามสิบห้าเปอ ซ็นต์ ส่วนวิธีคำนวณแบบเหมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงินได้ที่ไม่ใช่เงินเดือน คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับค่าภาษี การคำนวณแบบเหมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะนำมาใช้ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขครบทุกข้อต่อไปนี้เท่านั้น คือ หนึ่ง คำนวณจากรายได้ทุกทางยกเว้นเงินเดือน สอง คำนวณแล้วค่าภาษีต้องเกิน ห้าพัน บาท ถ้าคำนวณแล้วได้ ห้าพัน บาท พอดีหรือต่ำกว่าจะไม่นำวิธีนี้มาใช้ค่ะ หรือต้องมีรายได้ทุกทางยกเว้นเงินเดือนรวมกันแล้วเกิน หนึ่ง ล้านบาท สาม คำนวณภาษีแบบเหมาแล้วได้มากกว่าคำนวณแบบขั้นบันไดค่ะ
กรณีเงินได้พึงประเมินประเภทที่ ห้า ถึงประเภทที่ แปด จะต้องเสียภาษีครึ่งปี ส่วนแบบเสียภาษีจะใช้ ภงด เก้าสิบ ซึ่งใช้กับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ หนึ่ง ถึงประเภทที่ แปด ภงด เก้าสิบเอ็ด ใช้กับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ หนึ่ง และ ภงด เก้าสิบสี่ ใช้กับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ ห้า ถึงประเภทที่ แปด ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มการเสียภาษีของ ภงด เก้าสิบ นะคะ ซึ่งในตัวอย่างจะมีให้กรอกรายละเอียด เช่น เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้มีเงินได้และคู่สมรส ไม่ว่าจะเป็นชื่อ ชื่อสถานประกอบการ หรือสถานภาพของผู้มีเงินได้ค่ะ และต้องใช้แบบแสดงรายการการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คือ ภงด เก้าสิบเอ็ด กับ ภงด เก้าสิบสี่ สุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปรายการลดหย่อนภาษีปี สองห้าหกสาม ค่าลดหย่อนกลุ่มภาระติดตัวคุณ มีค่าลดหย่อนส่วนตัวจำนวน หกหมื่น บาท ค่าลดหย่อนคู่สมรส หกหมื่น บาท ค่าลดหย่อนบุตร สามหมื่น บาท แต่ในกรณีที่เป็นบุตรบุญธรรม หรือมีทั้งบุตรบุญธรรมและบุตรชอบด้วยกฎหมายจะหักได้สูงสุดไม่เกิน สาม คน เฉพาะผู้ที่มีชีวิตอยู่ มีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง บุตรต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สอง ถ้าอายุอยู่ในระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ปี ต้องศึกษาอยู่ในระดับ ปวส ขึ้นไป สาม บุตรต้องมีเงินได้ในปีไม่ถึง สามหมื่น บาท ยกเว้นกรณีเงินปันผล ค่าลดหย่อนฝากครรภ์และคลอดบุตรตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาท มีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง จ่ายเป็นค่าฝากครรภ์และค่าคลอดบุตรจ่ายให้กับสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน สอง จำนวนเงินสูงสุดต่อครรภ์คือ หกหมื่น บาท คิดเป็นต่อครรภ์ไม่ใช่คน สาม ถ้าจ่ายสำหรับการคลอดบุตรคนเดิมแต่จ่ายมากกว่า หนึ่ง ปี ท้องปีนี้คลอดปีหน้าให้ลดหย่อนตามปีที่ใช้ แต่รวมกันต้องไม่เกิน หกหมื่น บาท สี่ กรณีสามีภรรยาต่างฝ่ายต่างยื่นภาษีให้ ถือว่าค่าลดหย่อนตัวนี้เป็นของภรรยา แต่ถ้าภรรยาไม่มีเงินได้จึงสามารถถือเป็นค่าลดหย่อนของสามีได้ ห้า เอกสารหลักฐานที่ใช้ลดหย่อนคือใบเสร็จรับเงินและใบรับรองของแพทย์จากสถานพยาบาล ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่เราและพ่อแม่คู่สมรสคนละ สามหมื่น บาท
ค่าลดหย่อนผู้พิการหรือคนทุพพลภาพจำนวน หกหมื่น บาท กลุ่มกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ มีดอกเบี้ยกู้ยืมเพื่อซื้อที่อยู่อาศัย ตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ค่าธรรมเนียมจากการรับชำระเงินด้วยบัตรเดบิตตามที่จ่ายจริง ค่าลดหย่อนช็อปดีมีคืนตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาท ต่อไปกลุ่มประกันชีวิตและการลงทุน มีเงินประกันสังคมสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีตามที่จ่ายจริงแต่สูงสุดไม่เกิน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เบี้ยประกันชีวิตทั่วไปหรือเงินฝากแบบมีประกันชีวิต ตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกินจำนวน หนึ่งแสน บาท เบี้ยประกันสุขภาพของตนเองตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกินจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท มีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ประกันที่ให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล เนื่องจากการเจ็บป่วยและบาดเจ็บ สอง ประกันอุบัติเหตุเฉพาะที่ให้ความคุ้มครอง สาม การประกันภัยโรคร้ายแรง สี่ การประกันภัยการดูแลระยะยาว เบี้ยประกันสุขภาพพ่อแม่ตามที่จ่ายจริงไม่เกินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ ตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกินจำนวน สองแสน บาท กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนำมาลดหย่อน ขออภัยค่ะ นำมาลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตามที่จ่ายจริงและสูงสุดไม่เกินจำนวน ห้าแสน บาท กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงโดยมีจำนวนสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท กองทุนการออมแห่งชาติตามที่จ่ายจริงแต่สูงสุดไม่เกินจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท กองทุนรวมเพื่อการออมนำมาลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีตามที่จ่ายจริงและสูงสุดไม่เกินจำนวน สองแสน บาท กองทุนรวมเพื่อการออมออมพิเศษลดหย่อนได้สูงสุด สองแสน บาทค่ะ
ต่อไปเป็นค่าลดหย่อนกลุ่มคนรักพรรคการเมือง มีบริจาคพรรคการเมือง หนึ่งหมื่น บาท และกลุ่มเรื่องติดค้างจากปีก่อน มีบ้านหลังแรกปี ห้าเก้า จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และกลุ่มสุดท้ายเป็นค่าลดหย่อนกลุ่มบริจาคตอบแทนของสังคม กลุ่มบริจาคแล้วลดหย่อนภาษีได้สองเท่า และกลุ่มบริจาคลดหย่อนภาษีได้ตามปกติค่ะ